สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
เอมา
Channel ค่ะ หนู
สวัสดีค่ะจากช่องป้า
มาส่องอะไรกัน
ตั้งกล้องแล้ว
เฮ้ยใครจะโดดน้ำ
เร็ว
นุนุนุ
หนูโดดน้ำบอ
เร็ว ถ้าโดดน้ำสวย
แดดมันยั่วมามาโอ้มาละ
เอาโดดโดดโดด
ถ้าโดดน้ำสวย
โดดโดดโดด
เรามาหลอกล่อให้คนกระโดดน้ำสระนะคะ
FC นะครับเดินทางมาเยอะมากวันนี้นะครับ
นี่นะคะ เนาะ
วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ
ตอนเช้าเราต้องหลอกล่อคนแล้วนะคะให้กระโดดน้ำนะคะ
เหรอโอ้ย
โอ้
คลิปโดดเมื่อวานนี้20,000เลยนะ
แอนโดดแทน แอนโดดแทน
โน่ให้20 บาทโดดได้โน่ นี่ FC ก็มาถึงก็มานี่ครับไปไหว้องค์ปู่เสร็จแล้วก็มาเดินเลาะดู
เนี่ยนะคะโอ้เนี่ยนะคะ FC คงจะเห็นว่า
นะครับ
โอ้เนี่ยนะคะเราอุตส่าห์ดีใจนะคะคิดว่าบ่าวนุจะโดดน้ำที่ไหนได้นะคะไม่โดดนะคะ
ไม่โดดจ้อย หมดเลย โดดโดด
โดดแล้ว
ไม่โดด ไม่โดดก็ไม่โดด
ไม่โดดก็ไม่โดดนะคะ
ถ้าเรากินหน่อไม้
เนี่ยนะ
จะกลับนี่แหละ
ต้มเนี่ย แจ่วที่คู่กับหน่อไม้ต้มกินอร่อยต้องเป็น
มาลาลุงลาป้ากลับ
ตำพริกสด
อืม
ใส่มะนาวหน่อยนึงชูรสนิดนึง
อืม อืม
ถ้าแจ่วอย่างอื่นไม่แซ่บไม่หอม
เอาย่าพาเจ้าคุณนั่งเบิกป้าเต็นบัดวัน
นี่นะคะย่าอาชีก็มาทานข้าวด้วยนะคะคุณนาทีด้วยนะคะ
นั่งเบิ้ง ลูกไผ่กินนี่แหละ นั่งเบิ้งลูกไผ่กิน
กับย่าพา
กินทำไมกิน ทำไมล่ะ
เห็นหน่อไม้ในคิดถึงเลย
นี่อะไร
คิดถึง
เห็นอยู่บ่ยายอุ่นฝาก
ย่าพากับป้าแตนก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ขึ้นฮอดยายอุ่นบอก ป้า
ป้าหน่อไม้มาให้เจ้า
ยายอุ่นฝากมาให้
เห็นแล้ว
เราก็ขึ้นนอดเจ้าเธอยายอุ่นไปหาแล้วแน่
ป้ากินอยู่เด้อ
แล้ววันนั้นก็ไปแล้วไม่เห็นแกไม่เห็นเลย
บอก
เอา FC มาป้า
ท่านไปใส่
ไอ้หนูเงี้ย
อะไรคิดฮอดไปไหนเด้อ
จ้า ก็เลยขึ้นฮอดเจ้าเอ้า
ขึ้นหอดไปบ่ขึ้นหอดไปบ่
หมอนี่เป็นหยังหมอนี่เป็นหยัง
ขึ้นหอดแล้ว
บอกโดดกับว่าโดด
ไม่ได้เอื้อนข่อยว่าหยังกว่า
ทำไมใส่น้ำปลา
เอื้อนข่อยว่าหยัง
มันอร่อยป่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
มันไม่ไล่กินแล้วจะโดนไล่
ไปแล้วนี่ไปแล้ว
ฮะ
ทำไมไล่กินแล้วจะโดนไล่นะครับพี่ครับเพราะฉะนั้น อยากกินนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะคะ FC นะคะ
โอ้ วันนี้ก็มา FC น้อยนี่มาเยอะนะวันนี้
มันเสาร์อาทิตย์เนาะ
FC ตัวจิ๋วนะคะ
เสาร์อาทิตย์ด้วย
นี่นะคะ
กินกับปุ้นใส่น้ำปลา
เนี่ย
โอ้รู้จักพี่พลอยด้วย
โอ้รู้จักพี่พลอยด้วยอ้าวพี่พลอยไปหาน้องหน่อยแล้วพี่พลอยแล้ว
เดี๋ยวไม่เอานี่ก่อนไม่เอากล้องก่อน
พี่พลอยตื่นหรือยังเนี่ยพี่พลอยยังหลับพรุ่งนี้ยังไม่ต้องกลับยังไม่ไปแข่งกีฬาสีกับพี่น้ำมนต์ไหม
เออ
เอาไหมน้ำมนต์แข่งกีฬาสีเหรอ
โอ้
จะซื้อขนมไปร่วมอยู่
พรุ่งนี้บอก
มีน้ำมันแข่ง
พี่พลอยกลับไหมอยู่กับ
นี่ทำกิจกรรม
น้องพลอย
มันก็ไปโรงเรียนใช่ป่ะ ตายก็พ่อเด็ตื่นว่ะก็เลยลอยอ่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยป้ารู้ไหม
ค่ะกินข้าว ต้มน้ำไม้ต้มน้ำไม้
มามากินน้ำเดียวมา
กินแต่หน่อไม้ล่ะ
พี่เล่นกินไปบ่
น้องตัวโต
กินเป็นไหม
เป็นกินเป็น
ต้มน้ำไม้
แม่นบ่ ยามาแต่อันไปวัดบ่มาแต่วัด
พี่เด่งเอาหินนั่นนะ มันเอาคันนั่นแหละพี่เด่งโทรเลยนะ
ครับผม
พลอย FC
กินขนมจีน
น้องจะมองน้ำนั่น เนี่ยประธานจะน้องอยู่แล้วไม่ได้ยิ้มด้วยนะ
พลอยน่าจะยังไม่ตื่น
ป้าก็เหมือนป้านะ
ใช้พลอยหลับ
ตาป้าก็ยังไม่ตื่น
พี่พลอยยังไม่ตื่นเลยลูก
เอาเยอะไหม
เอ๊ะตับข้าวปุ้นนะถ้าตับข้าวปุ้นจะไปนั่งกินเพื่อญี่ปุ่นนะ กระท่ากินจะได้ไปนั่งกินญี่ปุ่น
อ้าวเอ็ดมินไม่เอามาป้า ไม่เอามาแบ่งป้าป้ารอ
พลอยน้อยใจค่ะยืนกอดเสาร้องไห้
กิน
เป็นภาษาพื้นบ้านนะคะ
ฮะ
กันท่ากินอยู่แปลว่ารอกินอยู่นะคะ FC ไอ้แม่ลูก
โอ้จากเชียงใหม่
จากเชียงใหม่ FC จากเชียงใหม่
ทำนั่นน่ะ
จ้า จ้าหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ
จ้า
กินมาตั้งนานเลย
มาจากเชียงใหม่เลยเนาะ
นี่นะคะคุณหนึ่งนะคะก็ FC มาหานะคะ
เดินทางมานี่เลยเหรอ
เน้นกวนป้าไปมา
มานี่เลยใจรัก
เอาไปก็เลยแม่
ที่หรือเปล่า
ปากเมียตกมาแล้วเนี่ย
ครับผม ถ่ายรูปกับป้าเลย
ยังป้ากินข้าว
หน้าเลยป้าเหรอ
เอามุมนี้นะป้า
จ้ามุมไหนยันไหนมุมแท้
พี่แอนใช้ต่อแล้วกัน
โอ้ตามหมกพริกบนนี้ฮะ
เอา เอ็นมีตำให้ตำบักพริกบ่ป้า
เผ็ดเหรอ
ก็ป้าก็ชอบแบบนั้นอยู่แล้ว
แซ่บอยู่
เอาเลย
นะไอ้หน่อขาวตัวเองกินแล้วหน่อเหลืองให้เขากิน
ใช่ย่าก็ยังว่าอยู่มันจะขมนั่นเอง
มีที่ไหน
เออ ไอ้หน่อขาวๆตัวเองกินนะ
เป็นยังไงวะ
มันไม่ขม
โอ้อร่อยอร่อย
มันอร่อยอยู่
กินปกติแล้ว
ใช่
เออผมกินปกติแล้ว
พี่เนี่ยกินชิมแล้ว
หยิบให้ไปดีอ่ะ มันรู้รสชาติ
แย่งกัน
อันนี้กินแล้วมันไม่อร่อยเหมือนอันนี้
อ่ะหน่อดินหน่อดินจะอร่อย มันเป็น
หนอยาพาเนี่ยลืม
กล่องข้าวใหญ่
เอาแล้วหนูก็คิดว่างับเข้าไปแล้วจะกินหมดนั่น
ไม่จิ้มเลยไม่จิ้มไม่ได้
จิ้มน้ำเจียวมะนาว
กินเลยเบน โอ้ยจิบยังไงมันยาก
โอ้เบนอายนะคะ
เดี๋ยวเราหันมาให้ดูข้างหลังนะคะ
แอดมินกับป้าป้ากินกับกิน
นี่นะคะก็ย่าพานะคะมาทานข้าวกับป้าแตน
ป้ามามาหงตำหุ่งเลย
ฝนไปไหนอะ ไป ไปกันยังเรา
เขาพ่อที่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกี้
เดี๋ยวจะไปรำขอพรให้
นี่ไง โอ้เขาจะเอานี้ไม่ใช่เขาจะเอานี้
ที่เกาะดอนสวรรค์
เขาจะเอาน้ำมาลง
ขนมจีน
ครับ
พอดี FC ซื้อน้ำให้ ไว้กองกลางป้า
อื
กองกลางอ้าวนั่นเด็กพ่อที่ถอยมาอยู่
ม
ที่แบ่งให้ป้าไปที่ว่าแบ่ง
น้ำมันนี่ก็
อ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ
สามหมื่นไม่พอทีกับหลายตอนแล้ว
TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
มาเอาน้ำ